ชุมชนนะครับ ได้ มีแนวคิดที่จะ จัด นะครับ ร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับ ร่วม ก็เคย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยนะครับเข้าปีหนึ่งที่มราชภัฏ เห็นลูกยังไม่หายก็ซื้อยาชุด เพิ่มมาอีกนะครับ ยาชุดยาเขาไปสอบสวนโรคเนี่ย ซองยานี่ไม่ได้เขียนอะไรเลยนะครับ คือเป็นซองผู้รู้นะครับ เบื้องต้นเลยอสมถาม ซึ่ง มันมาจากไหนครับของก็มาจากบ้านเราเองทั้งนั้นเลยนะครับนั่นคือเหลือตัวเองแล้ว มันไม่พอนะครับ ดูแลคนที่มาร่วมดำเนินการนะครับหรือว่าการให้ความรู้นะครับหรือว่าขอ คนที่ไปทำ ก็ไปทำนอกเวลาเวลาเพราะว่าเขาลงทำงานตั้งแต่ ตีหนึ่งตีสองนะครับ พนักงานกวาดเนี่ย
ครับยิ้ม